ผมว่าท่านผู้ชมเคยดูเรื่องก็อดซิลล่าปะทะคองแล้วใช่ไหมครับ ส่วนตัวผมเนี่ยผมดูแล้วนะครับก็อดซิลล่าปะทะคอง ก็เป็นเรื่องที่สนุกมากเลยนะครับ แต่คลิปนี้ไม่มีเนื้อหาสปอยเด็ดขาด และตัวที่เป็นตัวร้ายของเรื่องนะครับ ไม่ใช่คองหรือก็อดซิลล่านะครับ นั่นก็คือเมกาก็อดซิลล่าแล้วกูจะสปอยทำไมเนี่ย ครั้งนี้ผมไปดูหนังผมไปดูหนังกับพี่ชายนะครับ เอาเป็นว่าชื่อแบ็คแฮทละกันนะครับ ใช่แบ็คแฮทถูกต้องแบ็คแฮทถูกแล้ว แล้วกูกับพี่ชายกูก็นั่งดูหนังเพลินๆจนจบเรื่องนะครับ ตอนดูหนังอยู่กลางเรื่องกูดันปวดฉี่แล้วไม่รู้ห้องน้ำมันอยู่ไหน ด้วยความที่หนังอีกครึ่งชั่วโมงมันจบแล้ว ผมเลยวิ่งยูเซนโบไปหาห้องน้ำพอเจอห้องน้ำใกล้สุดมันอยู่หลังโรงหนังเนี่ยครับ ผมเลยเข้าได้ห้องน้ำมันอยู่แค่หลังโรงหนัง ผมไม่น่าวิ่งไปแบบประมาณสัก30 เมตรเลย โอ้ ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับชีวิตการดูหนังคองปะทะก็อดซิลล่านะครับ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อติดตามกำลังใจด้วย เจอกันใน EP หน้าครับ บ๊ายบาย very good.